เรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างนะครับล่าสุดก็โตโยต้าปลดพนักงานออกไปด้วยนะครับทั้งๆที่ปีที่ผ่านมาก็ยังมีนโยบาย
ค่ะ อืม ยอด ค่ะ
รถคันแรกนะครับน่าจะขายดิบขายดีไม่น่าจะต้องปลดพนักงานกัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับไปดูรายละเอียดกันครับรัฐบาลก็ยืนยันนะครับว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนั้นไม่มีปัญหาครับแม้ว่าบริษัทโตโยต้านั้นจะปลดพนักงานย้ำว่ายานยนต์และชิ้นส่วนของไทยนั้นยังเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศครับเตรียมเสนอโครงการผลิตยนต์รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเข้าครม.สัปดาห์หน้าครับ นางอรรชกาศรีบุญเรืองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมบอกครับว่ากรณีที่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์สประเทศไทยนะครับจัดโครงการจากด้วยใจเพื่อให้พนักงานรับเหมาช่วงหรือ subcontract นะครับสมัครใจลาออกประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับเป็นเรื่องปกติของธุรกิจซึ่งพนักงานที่เลิกจ้างนั้นเป็นส่วนของรับเหมาช่วงไม่ใช่พนักงานประจำนั่นเองอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
อืมค่ะ
สาเหตุนั้นอาจจะมาจากอุตสาหกรรมรถยนต์ในประเทศ สองถึงสาม ปีนี้ชะลอตัวลงเอ๊ะชะลอตัวเหรอรถคันแรกน่าจะโอเคนะผมว่านะน่าจะแบบว่าขายได้เยอะมากจนมีผลกำไรมากมายนะครับขณะที่กำลังการผลิตของโตโยต้าก็มีสูงด้วยซึ่งต้องติดตามครับว่าพนักงานเหล่านี้นั้นจะเคลื่อนย้ายหรือสมัครงานใหม่อย่างไรเพราะบางอุตสาหกรรมนั้นก็ยังขาดแรงงานอยู่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ รัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็ยังบอกนะคะว่าอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนของไทยนั้นยังเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายค่ะ ที่ต้องผลักดันกันอย่างต่อเนื่อง เพราะไทยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญในอาเซียน โดยในสัปดาห์หน้าจะเสนอแนวนโยบายส่งเสริมโครงการลงทุนผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะคะ ไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดทำร่างนโยบายส่งเสริมการลงทุนร่างสุดท้ายใกล้เสร็จแล้วค่ะ ไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
เขาบอกเขาไม่ได้ลดนะเขาเป็น volunteer ที่มันเป็นพวกที่สมัครใจให้ที่จะลาออกกันเป็นแต่เป็นพวก แรงงานพนักงานที่เป็นเป็นเหมาจะเหมาจ่ายเพราะเขายังมีพนักงานประจำพนักงานเหมาจ่ายซึ่งถ้าดูแล้วเขาจำนวนจำนวนที่ยังจ้างอยู่ก็ยัง คือที่ที่ที่ volunteer เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยอะมากแล้วก็อย่างที่บอกว่า มันก็คงมันก็เป็นเรื่องของธุรกิจอะ เนี่ยนะถ้าในภาวะที่คือในช่วงที่ธุรกิจดีมากๆเขาจ้างไว้เยอะเกินอะใช่ไหมพอตอนนี้ มันค่อนข้างนิ่งอย่างเงี้ยมาสองสามปีแล้วถ้าจะจ้างไว้มันก็เป็นก็อาจจะมองดูว่าเป็นภาระแต่ขณะเดียวกันช่างพวกนี้เก่งๆพวกนี้อาจจะออกมาทำประโยชน์ นะเพราะว่าจริงๆบริษัทอื่นเนี่ยมีความต้องการก็บ่นเนี่ยเรื่องเรื่องขาดแคลน ช่าง engineer อะไรเงี้ยใช่ไหม
สำหรับโครงการลงทุนผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าในระยะแรกนะครับผู้ประกอบการที่ลงทุนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนผลิตชิ้นส่วนสำคัญทั้งหมดในประเทศไทยครับช่วงแรกก็สามารถนำเข้าจากต่างประเทศได้โดยทาง บี โอ ไอ นั้นจะเป็นผู้กำหนดแนวทางการลงทุนผลิตชิ้นส่วนครับ รัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับบอกว่าวันนี้ครับนายซางบินนะครับรองประธานบริษัทเซินเจิ้นวูซูหลงมอเตอร์สกรุ๊ปนะครับผู้ผลิตรถยนต์ขนาดใหญ่ของประเทศจีนนะครับเข้าพบครับเพื่อรับทราบนโยบายเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานด้านขนส่งมวลชนและโครงการส่งเสริมการใช้รถโดยสารสาธารณะประหยัดพลังงานของประเทศไทยครับโดยนายเซินเจิ้นวูซูหลงนะครับ โดยบริษัทเซินเจิ้นวูซูหลงมอเตอร์กรุ๊ปครับเป็นผู้ผลิตรถยนต์โดยสารขนาดใหญ่ครับขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์รถไฟฟ้ารายแรกของจีนนะครับปัจจุบันมีกำลังผลิตปีละ สามหมื่น คันส่งออกไปแล้ว ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกครับซึ่งบริษัทนี้นะครับสนใจที่จะเข้ามาสร้างโรงงานประกอบรถยนต์โดยสารขนาดใหญ่ขับเคลื่อนด้วยรถไฟฟ้าในประเทศไทยครับเป็นการผลิตเพื่อขายในประเทศแล้วก็ส่งออกนะครับซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นต้องการให้บริษัทใช้ชิ้นส่วนยานยนต์ที่ผลิตในประเทศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากของการประกอบรถนั่นเอง